สวัสดีครับ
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 ผมนายวสันต์ชัยชื่นสิรินะครับ ชื่อเล่นชื่อสันนะครับ อายุ 24 ปีครับ ทำอาชีพประมงครับ
โอ้ หนุ่มประมง
ประมงอยู่ที่ไหนอะครับ
จังหวัดปทุมธานี อำเภอสามโคก ตำบลกระแชงครับ
ครับผมมาทำประมงได้ไงครับ
ก็ทำตามพ่อครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างกับพ่อเนี่ย แล้วก็เวลาที่ไม่มีงานก็จะออกไปหาปลากับพ่อครับ
อ๋ออืม
ครับ มีเรือเป็นของตัวเองอะไรไหมฮะหรือว่า
ตอนนี้ก็มีเรือเป็นของตัวเองแล้วครับ
ครับ
ก็กว่าจะผ่านจุดนี้ได้ก็ลำบากมาเหมือนกันครับ
อ่ะเล่าความลำบากให้ฟังหน่อยสิ
คือสมัยก่อนเนี่ยผมทำงานกับก่อสร้างกับพ่อเนี่ยครับ ตั้งแต่ยังประมาณป.4 ป.5 ไปช่วยพ่อจับนิดจับหน่อยครับ
ครับ
แล้วก็บางทีวันที่ไม่มีงานเนี่ยผมก็จะออกไปหาปลา
อื
ฮะ
ม
แล้วก็มีจุดที่พลิกผันก็เลิกการตกปลาก็มาเข้าสู่โหมดโรงเรียน
ครับ
จบม.3 นะครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมเกเรมาก ช่วงนั้นที่แบบว่าเกเรสุดๆเลยดีกว่าครับ
ครับ
ตีรันฟันแทงทุกอย่าง
ครับ
ก็มีแต่คนดูถูกคนเหยียดหยามนะครับ กับครอบครัวของผม เพราะว่าครอบครัวของผมไม่มีฐานะ
อืม
บ้านผมนี่ยากจนพูดง่ายว่ายากจน แต่ ผมก็พยายามทำทุกอย่าง นะครับ ให้มันดีขึ้น จนกระทั่งผมมีครอบครัว มีภรรยา อยากมีลูกกับภรรยา ครับ ก็เลยเข้ามาหางานทำ ทำงานเริ่มแรกคือทำงานเก็บขยะ
ครับ
ครับ
สมัยก่อนผมเก็บขยะตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่ตีสองเลิกเที่ยง
ครับ
เหลือเวลาจากนั้นผมก็จะกลับมาตกปลาเข็นเรือจากบ้านมาตกปลาประมาณระยะทาง
ครับ
1-2 กิโล
ครับ
ใช้ชีวิตแบบว่าเข็นเรือมาเหลือเวลานอนไม่กี่ชั่วโมง
อืม
เย็นมาผมก็ต้องไปขายปลา แล้วก็พอ ผมทำงานขยะมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ผมเป็นไส้ติ่ง
ครับ
ไส้ติ่งอักเสบคือผมปวดทนปวดตั้งแต่ตีสาม
ครับ
กว่าจะไปหาหมอต้องทำงานเก็บขยะให้เสร็จประมาณ 10 โมงเช้าครับ
ครับ
พอผมได้ ผ่าตัดที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วครับ แล้วก็คือโรงงานคือเขาไม่รอผม เพราะว่า เขาต้องหาคนมาช่วยเก็บขยะก่อน ก็เลยต้อง เย็บทั้งที่เย็บอยู่แล้วก็ ออกมาเข็นเรือไปตกปลา
อืม
ก่อนที่จะไปตกปลาผมก็จะเอาผ้าเทปแปะตรงแผลที่ยังเย็บอยู่นะครับเข็นเรือลงไปที่ท่าแล้วไปตกปลา
อืม ครับ
ตกปลาเสร็จปุ๊บกลับมานอนประมาณสักไม่กี่ชั่วโมง ต้องมานั่งทำปลาแพ็คปลา แล้วก็ขี่รถขายปลากันกับภรรยาของผม
อืม
โอ้หนัก
รายได้ที่ได้จากการหาปลาเนี่ยฮะ เยอะไหมฮะ
ก็วันหนึ่งผมตกปลาได้ประมาณวันหนึ่ง 30-40 โลครับ ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ
อืม
ใช่ แต่ถ้าเป็นรายได้ของการงมกุ้งนะครับผมจะขายอยู่กิโลละ 1,500 วันคืนหนึ่งผมจะงมได้ประมาณสัก 7-8 โลครับ
ครับ
ครับผม
เรามีเทคนิคการตกยังไงให้ได้เยอะไหมครับเพราะมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คือเทคนิคของผมนี่เป็นเทคนิคที่ง่ายทุกคนสามารถทำได้หมดใครตกปลาไม่เป็นแต่ได้ดูเทคนิคผมเนี่ยเป็นหมดครับ
อ้าว
นะ
อ้าวแล้วไม่หวงเหรอ
ไม่หวง
ไม่ห่วงครับเพราะว่าผมอยากให้อาชีพนี้ที่ผมทำเนี่ยให้ลูกหลานของผมได้เห็นให้เพื่อนที่กำลังตกงานได้เห็นว่าผมทำเทคนิคอย่างเงี้ยผมสอนนะครับผมสอนวิธีการขายว่าวิธีการตกของผมเนี่ยมันง่ายดายครับใช้แค่อาหารเม็ดนี่ครับซื้อโล25 บาทวันหนึ่งครับสามารถตกปลาได้ 10-20 กิโลครับ
ปลาส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรฮะ
ปลาตะเพียนหางแดงนะครับปลาตะเพียนขาวปลาดุก ปลาอีสกปลาอะไรอย่างนี้ครับ
อ
หัว
เหืรอ
ม
กุ้งเหรอครับเมื่อกี้บอกจับกุ้งด้วยกุ้งจับไงครับ
ส่วนกุ้งเนี่ยผมใช้มือเปล่าในการงมและหลับตาครับใช้สัมผัสตามตอไม้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ให้จับง่ายๆขนาดนั้นเลยครับ
ไม่ง่ายครับผมไม่มีอุปกรณ์ safety ในตัวเลยครับมีแค่มือกับแค่จิตสัมผัสของผม
จิตสัมผัส
เฮ้ย ครับ
เอาแล้ว
เอาละ
เอาเว้ย
เอาละ
ใช้วิชาสัมผัส
นี่ น่าสนุกตรงนี้แหละ
เอาละเอาละ
ดูจิตสัมผัสแล้วมันไม่กุ้งมันไม่ดีดแล้วเหรอพี่
ดีดครับระยะในการดีดกุ้งจะประมาณ 3-4 ทีครับเราก็ต้องพุ่งตัวไปตามกุ้งไวๆนะครับ
พุ่งตัวด้วย
ใช่เวลาโดนตัวเขาเนี่ยหนวดของเขาจะมาโดนมือเราหน่อยๆเราก็จะรู้ทิศทางนะครับว่าตัวกุ้งจะไปอยู่จุดไหน
ไอ้เหี้ย
เราก็ตะปบถ้าตะปบไม่โดนเขาก็จะดีดไปจุดนั้นประมาณ3 ที
แสดงว่าเรียนรู้พฤติกรรมกุ้งได้ดีมาก
พี่คืออัลคอแมน
ครับ ครับ
พี่คือซุปเปอร์ฮีโร่
ทำอย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ตกปลาครับส่วนมากจะเป็นการงมกุ้ง pre-order ครับ
อ๋อมี pre-order งมกุ้งด้วยเหรอครับ
ครับผม
<laughs>
คือออเดอร์วันหนึ่งกุ้งอ่ะออเดอร์วันหนึ่งกี่โลฮะ
คืออยู่ที่ลูกค้าสั่งครับบางคนก็สั่ง10 โล2 โลโลแล้วแต่เขาครับ
คือก็จัด
สูงสุดก็ประมาณ30 โล
ออนไลน์เลย
ใช่ครับ
โอ้
และกุ้งของผมคือจะจัดส่งแบบเป็นๆกินแบบสดๆได้เลย
อ่า
อืม
จับเองหมด ทุกตัว
จับเองหมดครับ
อาชีพนี้เคยเกิดอุบัติเหตุตอนงมกุ้งตอนจับปลาอะไรไหม
โดนบ่อยครับโดนพวกตอไม้เกี่ยวอย่างเงี้ยครับโดนพวกตัวเบ็ดตะกร้อที่เขาตีลงไปแล้วติดไปในกำเพราะว่ากุ้งพวกนี้มันจะใสอยู่กับพวกกำก็โทษนะครับก็จะเป็นเบ็ดที่เกี่ยวขาและอึดใจเดียวถ้าผมขึ้นมาจากน้ำไม่ทันผมก็เสียชีวิตครับต้องตัดสินใจกระชาก เลือดออกเลยครับหมอเย็บไม่ได้ต้องเป็นตะข่ายแปะ แล้วก็โดนเบ็ดกงเบ็ดเกี่ยวมือโดนบ่อยครับ จนกว่าจะทำงาน
โอ้โหจนกว่าจะชำนาญ
โอ้ยเจ็บปวด
ครับผม
โอ้
อนาคตครับวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อนาคตผมอยากทำธุรกิจครอบครัวครับอยากเปิดร้านอาหารเพื่ออยากให้ลูกค้าเห็นกุ้งแม่น้ำสดๆย่างแบบให้เห็นสดๆเลยครับ
อือหือ
แล้วตอนนี้ผมก็ อยากพัฒนาช่อง YouTube เนี่ยให้มีคนเห็นนะครับให้มีคนได้ศึกษา อะไรเกี่ยวกับการทำวิถีชาวบ้านของผมอยากให้มันพัฒนายิ่งขึ้นครับ
อ๋อ ช่องอะไรฝากเลยช่องของตัวเองชื่ออะไรครับ
Mr.SanFishing ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมเมื่อก่อนตอนที่ผมขอเริ่มพูดเกี่ยวกับเข้ามาทาง YouTube นะครับเพราะว่าคือเมื่อก่อนผมทำ YouTube ไม่เป็นมีพี่คนหนึ่งที่ทำ YouTube อยู่แถวบ้าน
ครับ
ผมก็ขออนุญาตไปถามกับวิธีการทำ YouTube นะครับว่าทำยังไงพี่สมัครยังไง เขาไม่สนใจอะไรเลยเขาหัวเราะเยาะผมอีก
อืม
นะครับหัวเราะเยาะว่าอย่าไปทำเลยทำแล้วไม่มีคนติดตามไม่มีคนดูหรอกทำมาปีกว่ามีคนติดตาม10,000 คน
ครับ
อืม
ผมก็เลยเก็บคำพวกนั้นอะ มาเป็นแบบแรงผลักดันให้ตัวเองนะครับทุกวันนี้ผมก็มีคำของผมเองคำดูถูกคำเหยียดหยามเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ก้าวต่อไปครับ
อืม ยอดเยี่ยม
แล้วตอนนี้มียอดผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มียอดผู้ติดตาม 200,000 กว่าคนครับ
นี
เอ่ โอเคเลย โอ้โห Mr. Sun Fishing ใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้เราคงได้ดูความสามารถของ Mr. Sun Fishing แล้ว
ครับ
ความฝันของสันที่อยากได้คืออะไรครับ
อยากได้พันธุ์ปลาครับปล่อยคืนสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับเพราะว่าตอนนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับคือปลามันเริ่มลดน้อยลงนะครับแล้วก็อยากให้ระบบนิเวศดีขึ้นเพื่อ ชาวประมงพื้นบ้านได้หากินแบบ ค้าขายกันต่อไปครับ
ครับงั้นขอให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองฝันนะครับ
ครับผม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีครับสัน
สวัสดีครับ
ดีใจที่สันมารายการนะครับสันพี่ถามหน่อยสิการนำพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งไปปล่อยในแม่น้ำเนี่ย ได้ใช่ไหมไม่เป็นการปล่อยไปแล้วเขาตายใช่ไหม
ได้ครับ ไม่ตายครับถ้าปล่อยในพื้นที่ไม่ใช่วัดครับ
อ๋อคือเราปล่อยในที่ที่เขาสามารถใช้ชีวิตต่อได้เลยแล้วก็ขยายพันธุ์
ใช้ชีวิตต่อได้เลยครับใช่ครับ
ท่านผู้การครับ ผู้ชายคนนี้มหัศจรรย์ครับ ผมพูดสั้นๆเลยที่ท่านจินตนาการถึงการตกปลาจับกุ้งเนี่ยขอให้คิดในขั้นกว่า
อืม
อืม
จะเข้าใจมากขึ้นเมื่อเห็นวิถีชีวิตของเขาครับสันครับรบกวนยืนข้างๆพี่แมวครับ ท่านคณะกรรมการครับทีมงานตามไปดูชีวิตสันว่า1วันเขาทำอะไรบ้างไปชมกันครับ
อืม
ที่นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีโอ้โหสงบสวยงามมาก นี่บ้านสันเนาะ
ครับผม
สันทำอะไรอยู่ครับ
กำลังลงข่ายครับ
ปลาซิวนี่ตัวเล็กเนาะ
ครับผม เห็นอย่างนี้กิโลละ100 กว่าบาท
โอ้มีมูลค่านะ
ครับผม ร้านอาหารทุกร้านรับครับ
อืม
โอ้นี่คือเราทำอาหารกินเองเลย
โอ้ยหิวข้าวเลยอ่ะ
ครับผม
อืม
โอ
ปลาซิวท้อด
ยกรอบกรอบ
โอ้ดูดีมากอ่ะ นี่ผักวินฟาร์มไหม
ปลูกเองครับ
อ๋อปลูกเองไม่เอาวินฟาร์มเนาะ
ครับ
พี่หอยไม่เอาวินฟาร์ม
อ๋อขอโทษนะแหมกะจะส่งไปให้ซะหน่อย
แฟนใช่ไหม
ครับผม
โอ้แบบชีวิตแบบน่าอยู่มากเลย นี่คือเบ็ดของเราเนาะ
ใช่ครับ
ได้แล้วครับ
อะไรอ่ะ
นี่คือปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียนหางแดงครับ
โลเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
โอ้
เอ๊ะ
โหตกง่ายมากโอ้นี่ปลาอะไรครับ
อันนี้ปลาตะเพียนขาวครับ
โอ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยปลาช่อนน่ะนะ
ปลาดุก
ปลา ดุกครับ
ปลาดุกพี่หอยปลาดุก
ปลาดุกเหรอ เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอ่ะ
ล้างทำความสะอาดก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่ถุงคือขายถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วพอถึงตอนเย็นก็นั่งรถไปกับแฟนครับ ตระเวนขายลูกค้าประจำไหมครับ
ก็มีลูกค้าประจำมั่งแล้วก็ลูกค้าไม่ประจำครับ
โหแต่นี่สดมากนะ ตกสายขายเย็นเลยอ่ะ คือเรากลัวเขาไม่รู้เราเลยต้องบอกเขาปลานะปลาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเพราะเขาได้รู้ว่าผมพูดคือเขาจะเป็นลูกค้าประจำมั่งแล้วก็คือได้ยินเสียงนี้จะออกมากันเลย
อ๋อ ครับ 4 ทุ่มยังไม่นอนครับ
อ๋อ
เขาจะไปทำอะไรครับ นั่งเรือไปแล้วครับ ไปกับใครครับสัน
พ่อตาและพ่อผมครับ
นี่คือจับกุ้งเหรอครับ
นี่ตอนดึกเขาจะไปงมกุ้งครับ ตำแหน่งที่ไปจะเลือกที่ไหนครับ
ตามพวกใต้กอสวะหรือว่าพวกโขดหินครับ
น้ำลึกไหมครับ
ก็อยู่ประมาณ เมตรหนึ่งบางทีก็ประมาณกับเอวหนึ่งครับ
ครับ
มิดหัวมาแล้วแต่บางพื้นที่ครับ
ขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้
นี่คือกุ้งในธรรมชาติเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ปลาเข้าหูเฉยเลย
ฮะ อะไรนะ
มีครีมมาปะ ปลาเข้าหูครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ปลาเข้าหู
ปลาเข้าหู
ครับผม
ปลาเข้าหู
ปลา
ปลาเล็กๆเนี่ยนะครับ
ปลาเข้าไปในหูเราเหรอ
ปลาเข็มอะไรเงี้ยเหรอ
ปลาบู่หินครับ
เดี๋ยวมันเคยเกิดขึ้นไหม
ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่งมมาทั้งชีวิต
เข้าไปในหูเรา
ใช่ครับ
หูนี่อันตรายมากนะ
อันตรายครับ
ปลาเข้าหู
จริงเหรอ
ใช่
แล้วออกวะ มันอยู่ในหูเหรอ
อันนี้คือเหตุการณ์เฉพาะหน้าเลยครับ
เบาๆเจ็บ ใกล้แล้ว ปลาอะไร
ลูก
ปลา ไอ้นั่น
ลูกปลากระสงปลา
ปลาบูหิน
บูไม่รู้
มาแล้วครับอีกตัวครับ
เป้าหมายในแต่ละคืนเนี่ยกี่ตัวครับประมาณ
มันแล้วแต่บางคืนก็ได้10 โลครับบางคืนก็ไม่ได้เลยก็5 โลครับ
เราก็จะมีที่พักไว้ในบ้านเราใช่ไหม
ที่พักครับ
เพราะว่าอยากให้เขายังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ เวลาทานมันจะอร่อยมันจะสด
โอ้
นี่คือ1วันและนี่คือวิถีชีวิตของสันครับท่านผู้การครับเขาบอกทีมงานว่าเขามีเทคนิคในการจับปลา
ครับ
ก็คือความสามารถพิเศษที่เราอยากให้ทั้ง3ท่านได้ชม เขาเป็นคนที่จับปลาได้พิเศษมากความพิเศษคือความเร็วในการจับปลาครับ
อืม
ทั้ง3ท่านไปดูกันว่าสันจับปลาอย่างไรนะครับและนี่คือภารกิจของเราครับทีมงานครับมาครับ เราจะท้าสันจับปลาเร็วครับ นี่คืออาหารเม็ดนะ
ใช่ครับ
นี่คือเบ็ดครับ
เบ็ดคือแบบมีแค่นี้เลย
เดี๋ยวคอยดูนะครับทั้งหมดคือเวลาที่เกิดขึ้นจริงครับ เรือไปแล้วครับ ไปในแหล่งที่คิดว่ามีปลา
มันต้องคืออาศัยสัญชาตญาณครับ
อ๋อคือประสบการณ์เรา
ต้องดูว่าหมายตรงนี้มันไม่ร้อนมากปลามันจะเลยอาศัยอยู่
อืม
เราจะท้าสันตกปลาครับมาดูกันว่าเขาจะเร็วขนาดไหนครับ
7 อยู่
ท่านผู้การครับเรามีนาฬิกาจับเวลาด้วยนะครับ
แล้ว
อืม
เตรียมตัวนะครับเขาจะโยนอาหารเม็ดก่อนครับโยนแล้วครับ แล้วก็ เมื่อได้จังหวะจะเริ่มจับเวลานะครับ รอจังหวะครับ
พร้อมครับ
จับเวลาครับ ลงเบ็ดแล้วครับ ถ้าดึงขึ้นคือต้องมีปลานะครับ ดึงขึ้นครับ1ตัวครับ เวลาคือ 9.94 วินาทีครับ โอ้นี่ตัวใหญ่มากครับ สันนี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียนขาวครับ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่มากตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตะเพียน
โลเกือบโลครับเกือบโล
ราคา
อยู่ประมาณโลละ80 บาทครับ
โอ้โห9 วินาทีได้80 บาท
อ๋อ
เราท้าต่อเลยครับ
ทำไมเร็วจังอะ
เราไม่สนขนาดนะ
ครับ
เราสนเวลา
เร็วจัง
เมื่อสักครู่ได้ 9.94 เราท้าว่าตัวต่อไปต้องเวลาน้อยลง
อ๋อ
ลองดูนะครับ
เมื่อกี้ก็เร็วมากนะ
ทีมงานครับมาครับ ต้องน้อยกว่า 9.9 นะครับ
พร้อมครับ
ไปแล้วครับ ถ้าดึงเบ็ดขึ้นต้องมีปลานะครับขึ้นแล้วครับ
เฮ้ย
6.47 ครับ ตะเพียนหางแดงใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวเล็กไม่ดีใจพี่เดี๋ยวจะรอตัวใหญ่
ท้าต่อครับ
ครับ
6.47 ท้าต่อต้องเร็วกว่า 6.47 ท้าไปเรื่อยๆครับดูว่าจะได้หรือเปล่า
โอ้
ทีมงานครับมาครับ
โอเคพี่
ไปครับ เริ่มจับเวลาครับถึงขึ้น 3.85 วินาทีครับ
ยังท้าอีกเหรอครับ
ขอท้าต่อครับ
เฮ้ย
คือถ้าท้าต่อไปเนี่ยปลามันจะกระโดดขึ้นมาเรือเองนะ
เออไม่ถ้าอันต่อไปก็คือเหวี่ยงแล้วขึ้นเลยนะ
คือต้องเร็วกว่า 3.85 คือโตกำลังจะคิดว่าเขาเสียสละโดดขึ้นมาเลย
เออ
คือผมว่าเขาโดดขึ้นมาเลยครับ
ขอเร็วกว่า 3.85 ลองดูนะครับ เร็วกว่า 3.85 นะครับ
พร้อมครับ
ไปแล้วครับ โอ้ย
อืม
3.24 วินาทีครับ
เดี๋ยวนะพี่ฝึกมันมาหรือเปล่าฮะฝึกปลามาหรือเปล่า
คือพี่แมวกำลังคิดว่าปลาพวกนี้ฝึกมาร่วมในการแสดง
โดนฝึกมา
ไม่ใช่ปลาโลมาเลยฝึกได้
นี่ยังไม่ใช่ภารกิจจริงครับ
อ่า
เอาครับ
ภารกิจจริงๆก็คือเราให้เวลาสัน5 นาที 5 นาทีเนี่ยครับให้ตกปลารวมกันให้ได้มากกว่า2 กิโลกรัม
โอ้
5 นาทีจับเวลาแบบเรียลไทม์นะครับ เคยมีใครท้าอะไรแบบนี้ไหมครับ
ยังไม่มีเลยครับ
คือเราเนี่ยมั่นใจว่าเราตกปลาไว
ครับผม
แต่เราไม่เคยถูกท้าทายด้วยเวลาและน้ำหนักปลาถูกไหม
ใช่ครับ
นี่จะเป็นครั้งแรก
ใช่ครับแล้วเป็นการตกปลาที่ยากมากนะครับเพราะว่านักตกปลาบางคนเขาจะรู้ดีว่าการตกปลาบางวันนะครับตกทั้งวันทั้งคืนได้ปลาไม่ถึงโลก็มี
อืม นั่นน่ะสิ
บางทีนะครับอยู่ข้างๆกันนะคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
มันเป็นจังหวะมันเป็นหลายๆอย่างครับ และนี่คือภารกิจที่เราท้าทายสันนะครับ
ครับ
สู้นะครับ
สู้ครับ
โจทย์ของเราคือเวลา5 นาทีต้องตกปลาให้มากกว่า2 กิโลกรัมนะครับ ได้แล้วครับ
นี่มัน
โอ้ได้เร็วมาก
ทำไมเร็วอย่างเงี้ยครับ
เร็วมาก
เอาแล้วครับได้แล้วครับ
เหมือนเอาสวิงช้อนขึ้นมา
โอ้ย
อุ้ยได้ครับ โอ้ตัวนี้แข็งแรงมากครับ โอ้เสียจังหวะครับตัวนี้เสียจังหวะไปเยอะเลยครับ